Stream มันนะสามสองหนึ่งไป
ใช่ มาไวจังครับ
<laughs>
นั่นไง
เออเห็นแล้วไม่ต้องตกใจนะมีอะไรวางที่กล้องไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องตกใจนะวางหลาเลยแล้วก็วันนี้บอกก่อนเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเพราะว่าคุณจะพลาดสิ่งสำคัญไอโม่รุ่นนี้ที่บริษัทใช้อยู่ครับดีมากๆโอ้โหเนี่ยขนาดยังไม่ทันขายนะขนาดยังไม่ทันขายนะเจอกันในเมืองนะทุกคน
โอเคครับ
เจอครับเจอในประเทศพี่
ครับครับ
ครับ
เจอครับ
ใครที่กำลังเล็งหากล้องวงจรปิดแบบไร้สายแนะนำเลยมีคนถามว่าแจกกล้องไหมครับวันนี้ฟังดีๆนะครับแจกห้าตัวครับสรุปกันสั้นๆนะครับว่าไอโม่คือใครที่ไม่รู้ก็คือกล้องวงจรปิดนะเป็นกล้องวงจรปิดแบบไร้สายบางคนบอกว่าไร้สายแบบมันจะไม่มีสายเลยใช่ไหมโทษนะครับเขาไม่ได้ใช้แบตทิปนะเขาก็ต้องมีแบตมีอะไรก็ต้องมีสายเสียบ power อะไรอย่างนี้หน่อยแต่มันแค่ไม่มีสายสัญญาณอ่ะมันต่อกับ Wi-Fi ต่อกับอะไรได้
ใครเนี่ยลุงเหรอ
I have a pen I have pineapple
โอ้ชัดมากสวัสดีครับลุง
อ๋อ pineapple pen สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับใครที่กำลังดูกล้องวงจรปิดอยู่นะครับนี่คือกล้องวงจรปิดระดับมาตรฐานนี่คือแบบว่าสินค้าระดับโลกนะครับมาตรฐานระดับโลกเลยแล้วก็ยอดขายนี่บอกได้เลยว่าคือเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับ
Yes I have a pencil อะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
I have apple อะไรสักอย่างอะ
อ๋ออ๋อ
<laughs> เพิ่งจะอ๋อใครที่กำลังเล็งหากล้องที่ใช้งานในบ้านนอกบ้านได้หมดมีหมดเลยฟังก์ชันเยอะแยะมากมายคือหมุนตรวจจับการเคลื่อนไหวอะไรได้หมดพูดคุยกันผ่านกล้องก็ได้หรือจะตรวจจับเฉพาะมนุษย์แม่งก็ทำได้นะเดี๋ยวนี้นะตรวจจับเฉพาะมนุษย์นะบันทึกภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยกล้องที่ให้เห็นให้ดูตอนนี้เนี่ยคือเป็น Main Product นะครับชื่อว่า Ranger ทู เอ วัน ความละเอียดนี่คือ สี่ ล้านนะครับคือถ้าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยวิธีการคือใช้บ้านๆแบบผมอ่ะก็คือภาพแม่งชัดอ่ะชัดมากๆแล้วก็ใครที่มีลูกคือสามารถเอาไว้จับลูกได้แล้วแบบกดซ้ายกดขวากดอะไรอย่างนี้ได้เลือกได้อะว่าแบบว่าจะให้ตามใครอะไรยังไงหรือปล่อยให้มันตามมนุษย์เองก็ทำได้แม่งดีมากๆเวลาแบบเอาไว้ดูเมียส่องเมียแบบว่าเฮ้ยอยู่ไหนแล้วจะได้จีบหญิงได้อะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวส่องให้ดู นี่เห็นนะเห็นเมียปะ ลูกดูการ์ตูนอยู่เห็นปะลูกดูการ์ตูนอยู่เห็นปะอาทิลูก คือจังหวะเนี้ยถ้าแบบเมียไม่ได้ดู stream เราอยู่เนี่ยเราก็ใส่เต็มข้อได้ถูกป่ะนี่เห็นอาทิตย์ป่ะเห็นอาทิตย์ป่ะ ชัดมากมีเสียงด้วยใช่ชัดจนอยากได้เลยสี่ล้านพิกเซลชัดอยู่แล้วแน่นอนนี่อันนี้คือทางโปร่งโล่งสบายปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวเมียด่าวันนี้ลูกค้ามีแจกด้วยนะครับให้เข้าไปดูในเพจนี้กิจกรรมวันนี้คือให้ไลค์เพจ iMo Thailand นะครับเข้ามาไลค์เพจนี้เลย iMo Thailand ลูกค้าบอกว่าอยากให้คน follow แบบเยอะขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหมขอสัก แปดพัน ได้ไหมอ่ะก็ลองดูฮะใครที่อยากจะได้นะก็กดไลค์ก่อนเลยนะครับแล้วก็กดแชร์ iMo X Pabo พร้อม Hashtag นะครับ
เอาบอสสวัสดีครับ
เฮียขายของก่อนอย่าเพิ่งคุย
บอสสวัสดีครับบอส
เฮียเดี๋ยวขายของก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวขายแป๊บนึง
แล้วสรุปเอ็มซีมันมีกี่ เอ็มซี
แป๊บนึงนะเฮียขายไม่ได้คนเยอะ
เอ้ยพี่ปาโบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปาโบนี่นี่นี่พี่ผมชื่อเอก
บอส
อย่าบอกนะว่า
พี่เอกอันนี้พี่ผมชื่อพี่ปาโบ
ว่าใช่อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อชื่อคิทเช่นครับไม่ได้ชื่อเอกครับ
โอ้ติดตามผลติดตามผลงานนะครับพี่เอก
ผมไปทำอะไรให้เนี่ยผมจีเหล็กยอดเยี่ยมหรอหรือหรือยังไง
ติดตามครับติดตามครับพี่โห
ครับมานี่ดิ
ติดตามอะไรเนี่ย
ครับพี่ติดตามครับพี่
ติดตามครับ แค่เสียงก็จำได้แล้วครับแค่เสียงก็จำได้แล้วครับแค่เสียงจำ
แค่เสียงก็จำได้เหรอครับครับ
โอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ได้แล้วครับ
อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่
โอ
ทำไม้ต้องย่อกันด้วยครับ
พี่เอกพี่เอกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้ครับครับอีกอีกอีกสักพักตะคิวจะกินแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังครับยังยังยังครับ
ยังยังไม่ยังอ๋ออ๋อ
ยังยังไม่มีใครบอกให้หยุดอีก
หยุดครับพอครับพอครับพอครับ
ครับโอเคครับ
โอเค
อ๋อ
ทุกคนยืนขึ้นทุกคนยืนยืนสิเฮ้ย
ทุกคนน่ารัก
เออยืนแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยพี่เกี่ยวกันไหมอะ
คนเนี้ยคน
ตัวจริงหรือตัวปลอมอะฮะ
ตัวไม่จริงครับ
จริงเหรอฮะทำไมเสียงเหมือนมากเลยครับ
เสียงเหมือนเฉยๆเหมือน
เหมือนเฉยๆไหนพี่เอกลอง ไอ้นี่ไป
อ่าซีเกนเซเดย์อย่าลืมมาร้อนไหน
เจอปืนครับผม
เจ็ดไม่โคตรเหมือน
นะ
เฮียในสมองผมบอกว่าคือเอกลงเกลือฮะเลยมันคือยังไงฮะเนี่ย
ยี่ ตามมาเลยครับ
เอกลง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะครับแป๊บนึงนะครับขอโทษนะครับขอบคุณนะครับพี่เกียร์สวัสดีครับ
ครับผม
ดีครับ
ขายของก่อนเว้ย เดี๋ยวนะลูกค้าบอกของกูไม่ขายชิบหายอ่ะน่าจะเงียบละแป๊บนึงนะทุกคนให้จบจบขายของก่อนให้จบก่อนวันนี้คือสุ่มแจกรางวัลนะฮะคนกดแชร์โพสต์ iMo X Pabo เนี่ยนะฮะ iMo X Pabo แชร์อันนี้เลยฮะแชร์เพจนี้เลยเนี่ยอันเนี้ยแชร์เลยแล้วก็แฮชแท็กให้หน่อยแฮชแท็กบารมีพาโบกับแฮชแท็ก iMo นะครับรับกล้องวงจรปิด Ranger ทู เอ ไอ ความละเอียดสี่ล้านทั้งหมดห้ารางวัลอ่านสคริปต์ดิครับเยอะขนาดนี้ต้องอ่านอยู่แล้วครับมึงจำได้หรือไง ดูที่ขึ้นยังว่าขอ refresh แป๊บนึงสามห้าเอ้ย สี่พัน แล้วโอ้โหกราบ iMo กันใหญ่เลยขอให้โชคดีขอให้ได้กล้องกันห้ารางวัลนะวันนี้ห้ารางวัลนะจริงๆมีกล้องอีกสองตัวนะรุ่นใหม่ที่เราจะเข้านี่คือ Rex โฟร์ เอ็ม พี นี่คือสินค้าวางใหม่จะมาเร็วๆนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ตัวใหม่กำลังจะเข้าก็เห็นบอกว่าตัวนี้นี่คือกดเสียงได้ด้วยนะคุณอยากจะกดเสียงแป้นแป้นแป้นสามารถกดได้เลยแล้วก็ตัวนี้ เป็นกล้องนอกบ้านพอวางนอกบ้านอ่ะอันนี้ไว้นอกบ้านได้นะตัวนี้นะเห็นปะแม่งดีเลยอ่ะประมาณนี้ก่อนเล่นเกมละเดี๋ยวไม่ได้เล่น ขอบคุณ iMo ด้วยนะครับแฮชแท็กอะไรนะครับมีแฮชแท็ก iMo ครับแล้วก็แฮชแท็กบารมีพาโบสองอย่างครับวางนอกบ้านก็หายสิครับมึงก็เซตดีๆสิเป็นกล้องวงจรปิดอะปะโทเล่นเกมแป๊บ
แล้วทำไมวันนี้พี่แต่งตัวอย่างเงี้ยไม่ไม่เข้าเวรเหรอ
ไม่เข้าเวรวันนี้พี่จะแรดทั้งวัน
พี่จะแรดทั้งวัน
ใช่
หมายถึงทำงานเหรอ
ไม่พี่จะจกทุกอย่าง
พี่จะจกข้างบนหรือจกข้างล่าง
ดีๆเดทพี่เปิดกล้องวันนี้เบา
ๆวันนี้มีคนปล้นยังอ่ะ
ผมเพิ่งเข้ามาเองครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ๊ย
ใครวะ
โทษครับโทษครับ เอายังอ่ะเอายัง
ขึ้น เอาอะไรอ่ะพูดถึงเอาอะไรอ่ะจะไปไหนเนี่ย
จกปะล่ะ
ไปไหนเนี่ย
จกปะล่ะ
จก
จกปะล่ะ
จกข้าวเหนียว
จกจกให้หมดนะวันนี้จกให้หมด
ไปไงมอไซค์เหมือนเดิมหรือไง
มอไซค์ดิ
สวัสดีครับลุงบูน
อยู่ไหนเนี่ย
พี่ญาติอยู่ล่าสัตว์ครับ
ทำไมต้องล่าสัตว์ด้วยอ่ะจะเอาเงินเท่าไหร่
พี่ญาติเก็บเงินจะเอารถอะครับ
ล่าสัตว์วันหนึ่งได้เท่าไหร่
ล่าสัตว์รอบหนึ่งได้ประมาณหนึ่งหมื่นครับ
แล้ววันหนึ่งทำกี่รอบ
ทำไม่ถึงรอบครับ
เอางี้เดี๋ยววันนี้ให้สองหมื่นมาอยู่กับลุงทั้งวันเลยอยู่กับลุงถึงห้าทุ่มได้ไหม
ได้ครับ
ให้สองพัน
สองพันสองพันอืมเอาครับเอาครับเอาครับ
สองพันก็เอาเหรอ
เอาครับ
ให้สองหมื่นวันนี้มาเร็ว
อ่าลุงบุญอยู่ไหนครับ
อยู่แลนแดง
ได้ครับเดี๋ยวยืดย่ากำลังไปครับ
แป๊บนะแป๊บนะเมียด่าตรงนี้กูไม่อ่านแชทไม่ได้เดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียระเบิดแป๊บนึงโอ้ด่ากูเป็นชุดเลยแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยงานเข้า งานเข้าเดี๋ยวก่อน โอ้ยงานก็ต้องทำเมียก็ด่าที
อะไรไม่ต้องยุ่ง
จะนอนแล้วเหรอลูกอ่ะไปครับ อันนี้วิดีโอเกมลูก
นายกอยู่แถวนี้
ใครเห็นก็ตาย
ครับดู
ให้ป้าบังคับโชว์ไหม
ให้ไปขึ้นรถ ให้ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถเลยเหรอลูก
ขึ้นรถเจ เฮ้ย ให้ขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยได้ไหม
ลองดูไหมอ่ะกดปุ่มนี้ เอ้ยไปแล้ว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 ทีรถมารถมาทีที เบาเบาเบาเดี๋ยวชนเบา <laughs> มันมาเฮ้ยทีเดี๋ยวชนเสานั่น <laughs> ตกใจเลยง่วงนอนยัง
เดินไปทางไหนดีอ่ะ
ไม่ต้องเดินหนูต้องเดินเข้าห้องนอนแล้วลูกตอนนี้เพราะมันดึกมากแล้ว
นี่ป๊าป๊าบังคับไปเดินไปจุดตรงเดิมก่อนนะ
อ๋อกลับไปจุดเดิมใช่ไหม
ใช่
ป๊าพาไปตรงจุดเริ่มต้นก่อนโอเคไหมขอไวลิสให้อาทิตย์หน่อย <laughs> นี่ใช่ไหมจุดนี้ใช่ไหม
จุดนี้ใช่ ต่อ เบรกเลย
เบรกโอเคพูดเลยหนูจะพูดอะไรกับเขาพูดเลยลูก
ให้เดินขึ้นบันได
เดินขึ้นบันไดเอาพวกเราเดินขึ้นบันไดเดินพร้อมเดินพร้อมกันเลยไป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  ไปไปไปโอเค บอสสั่งเว้ยบอสสั่งเฮ้ยไป
โอเคครับ
บอสอาทิตย์สวัสดีครับ
แล้วไปไหนต่อลูกไปไหนต่อ
ก็ขึ้นมาใช้
ขึ้นมอไซค์พวกเราขึ้นมอไซค์ขึ้นมอไซค์ขึ้นมอไซค์ ไปนอนได้แล้วลูก
คนอื่นขึ้นของป๊าป๊า
คนอื่นขึ้นของป๊าป๊าเขาเขาขึ้นเขาขอยืมเฉยๆเดี๋ยวเขาก็มาคืนคุณนายครับ
ป๊าบังคับให้มันไปอยู่
ได้ได้ถังขยะกิ้งเดี๋ยวป้าเก็บให้ลูกเดี๋ยวป้าเก็บเอง ใครเก็บถังขยะดิให้ลูกกูสั่งให้เร็ว
ครับครับบอสนึง
เนอะรู้ว่าป้าควันออกแล้วลูกนั่นไข่ป้าป้าจะไหม้แล้วเนี่ย ไม่ไหนกันหมดเราก็ไม่รู้เอายังไง
ไปอ่ะไปดิ
รอเปื่อยแล้วเนี่ย
รวมตัวบีมทีมนี่
ไปดิไปสี่คันนะไป
มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับ
สวัสดีครับพี่
มามามา
ก๊อตจิบอสจิไม่มาเลยบอส
มาเลย
เฮ้ยพี่ก๊อฟเปลี่ยนรถมาว่ะ
พี่อะไรครับพี่จะ
ก๊อฟทำอะไรซื้อรถมาเหรอ
ซื้อทำหาอะไรกูไปขโมยใครมาก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยจริงเหรอนะ
เอาพร้อมนะ
กูไปขโมยใครมาก็ไม่รู้
สอง สามไปครับ
ไอ้เหี้ยรอดว่ะ
รอด
รอดว่ะ
แต่หนูในตัวหนูมีโอเคนะไม่เป็นไร
ไม่มาว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่รอด
เอ้าเร็ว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 
เร็ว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 พี่สิงโต เร็วเร็วเร็ว
ไอ้ก๊อตโดนไอ้ก๊อตกับเอด้า
โอ้ยเขามีบัตรกันเจลนั้นเดี๋ยวรอนี่เลยนะรอแดงๆเลย
ลุงบุญยกล้อไปไหมครับ
เฮ้ยโอ้โหเฮียโนเนียมึงลอยอย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมถอดได้แบบนั้น
เท่ไหมเท่ไหม
เฮียลอยข้ามเลย
พี่ชาขอบครับผมได้ข่าวมาไม่ดีเลยเสียใจด้วยนะครับ
ข่าวอะไรวะเอ้ยมานี่ก่อนยิย่ามานี่ยิย่ามานี่
ได้ครับได้ครับ
เอออย่าเพิ่งไปบอกความจริงเขา
บอกเลยบอกเลยบอกเต็มๆเลยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแล้วแต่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 
เนี่ยเล่าอะไร
วันนี้แต่งตัวชอบแบบวันนี้มีความสุขมากเลย
ปลดปล่อยมันออกมาพี่ชาย ปลดปล่อยมันออกมา
โอ้ย
ดับเฮ้ยไฟดับ
ไฟดับไฟดับว่าทำงานด
ำไฟดับ
เรียบร้อยเดี๋ยวกลับเข้ามากลับเข้ามามอไซค์นะชุดใหญ่นะ
ได้เลยครับบอส
เมืองแตกแล้วขายของต่อ <laughs> น่ารักมีบังคับไปขายของเลยเหรอนี่ให้ดูให้ดูภาพ นี่เป็นภาพตอนกลางคืนแล้วนะผมเปิดไฟตรงช่วงตรงนี้แต่ตรงนี้ปิด ลูกหลับหมดแล้วเมียหลับทีนี้สบายจ้ากล้องดีเห็นยายบนโซฟาชัดแจ๋วยายหาอะไรแล้วไม่มีบ้า ไม่มีเว้ย เต๋าเต๋ามายืนข้างสิงโตหน่อยดิ อ่า นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เจนหนึ่งไงสัส
เจนหนึ่งว่ะ
ป้าป้า แจ้งเลยแจ้งเลยใบแดงใบแดงใบแดงแม่งกวาดเป็นลูกโบลิ่งเลยเฮ้ยเอ้ย ดีนะกูไม่ตุยเนี่ย โอ้โหเฮีย
เอาเฮีย
ห้าหรือสิบห้าไม่ขึ้นออกเวรเหรอ
อย่าบอกนะ
อ๋อเปล่ามาดูเฉย
ไอ้นน
นะนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเขามาอยู่กลางวงเลยนะ
เออเออพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะ
เร็ว
ช่างงานดำด้วย
ดูแล้วกัน
ได้แล้ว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 
เดี๋ยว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 
ไปไปแล้วไปไปแล้ว
ไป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 จบเลยจบไปไปจบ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 
ทุกคนอย่าเลิกค่อยๆครับนะอย่าเลิกนะไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เงียบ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 ปวดหูไอสัตว์ มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวฟัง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 ลงล่างนะลงล่างนะ
ลงล่างนะตรงวงนะโอเคโอเคโอเค
ป้าเขาได้โดนยิงป้าไปเร็วป้าไม่ต้องใส่แล้วหมวกกันน็อกอ่ะ
เดี๋ยวเร็วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอ้ายืดญาติโดนยิงไม่ใช่หรอ
ซ้ายขวา
ทางไหนวะเชี่ยแล้วได้หมดนะเอ๊ะทางนี้ได้นี่ซ้ายได้ซ้ายได้
เลือกเลยเลือกเลย โอ้ย
เจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้ยโอ้ยโยกเลย มันวนกลับมาที่เดิมเมื่อวะเต๋า
ขึ้นเลยปะขึ้นเลยปะ
มึงเบรกทำห่าอะไรเนี่ย ฮะ
จะขึ้นเลย
มึงเบรกทำเหี้ยเนี่ย
เจ๋าขึ้นเลยไหม
กูจะตายอยู่แล้วกูขึ้นแล้วเนี่ยกูขึ้นที่หมายแล้วเนี่ย เจอกันนะทุกคนไปละ
สวัสดีครับ
ไปละไปละ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายแล้วคือกำลังจะบอกทุกคนว่าพาโบจะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศครับ เอาเป็นว่าดูคลิปอันนี้ ช่วงท้ายแล้วกันแล้วก็ขอบคุณ whatcity นะครับ